ลูกมีฐานะแล้ว ลูกร่ำรวยแล้ว อยู่ใช้เงิน อย่าดื้อ รู้เรื่องไหม อย่าดื้อ
รู้ค่ะ
เออโอเค ลูกหนูนะนี่ลูกหนู มันเอามาไหว้อ่ะหนูก็เอามาไหว้แม่แล้วมานั่งดีๆนั่งดีๆไม่ต้องเขินเดี๋ยวร้องไห้แล้วนั่งดีๆไหว้กลับเนี่ย
หาเรื่องอีกแล้ว
มาเร็ว
หาเรื่องให้แม่มึงร้องไห้อีกแล้ว
เอารับพวงมาลัยก่อนเนี่ย
เอาตังค์มาก่อนตังค์เมื่อกี้เนี้ย
ไม่ต้องเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ว่ามีตังค์ อะไรเร็วอ่ะไหว้ก่อนเดี๋ยวไหว้แม่อ่ะเดี๋ยวหนูไหว้แม่แทนทุกคนถ้า ถ้าหนูเจริญเด็กๆก็เจริญ นะ ถ้าหนูได้ดีเด็กๆก็ได้ดี
ต้อง ต้องแฟนไปถึงข้างบนมั่ง
ใช่ อภิวาทนสีลีสนิจังพุทธาจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง อยู่เป็นร่มโพร่มใจของลูกเป็นนานๆนะจ๊ะ เวลาไปหาหมออย่าด่าหมออย่าเถียงเขา ถ้าเก่งกว่าเขารักษาตัวเองไม่ต้องไปหาเขาหรอกและที่บ๊อบมันว่าเพราะว่ามันรักมันหวังดีจำกฎสามข้อไว้ห้ามเรียกคนอื่นว่าอีห้ามเรียกคนอื่นว่าไอ้ รู้เรื่องไหมมีชีวิตอยู่วันนี้ลูกมีฐานะแล้วลูกร่ำรวยแล้วอยู่ใช้เงิน อย่าดื้อ อย่าด้านเข้าใจไหมห้ามกินก็คือห้ามกิน ถ้าแม่ตายวันนี้เงินไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ถ้าแม่ยังอยู่แม่ยังใช้ชีวิตแม่จะได้ใช้เงินอีกเรื่อยๆมันคือชีวิตที่แม่อยากได้ไม่ใช่หรอ
ตายเลยดีกว่า
อ่า สบายใจ รู้เรื่องไหมอย่าดื้อ
รู้ค่ะ
เออโอเค จำกฎสามข้อไว้ห้ามเรียกคนอื่นว่าอีห้ามเรียกคนอื่นว่าไอ้ รู้เรื่องไหมมีชีวิตอยู่วันนี้ลูกมีฐานะแล้วลูกร่ำรวยแล้วอยู่ใช้เงิน อย่าดื้อ อย่าด้านเข้าใจไหมห้ามกินก็คือห้ามกิน ถ้าแม่ตายวันนี้เงินไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ถ้าแม่ยังอยู่แม่ยังใช้ชีวิตแม่จะได้ใช้เงินอีกเรื่อยๆมันคือชีวิตที่แม่อยากได้ไม่ใช่หรอ
ตายเลยดีกว่า
อ่า สบายใจ รู้เรื่องไหมอย่าดื้อ
รู้ค่ะ
เออโอเค